จบไปแล้วทุกคนครับสำหรับ อี พี หก และ อี พี เจ็ด
เออสนุกเหมือนเดิม
เอาตรงปะเหมือนนั่งรถไฟเหาะ
เหาะ
วู้
แบบ
วู้วู้
ฮู้ ฮู้ฮู้อย่างเงี้ยทุกคนบอกเลยว่าสนุกมากคือเข้มข้นมาก
สนุกขึ้นเรื่อยๆเลย
สนุกขึ้น
ขึ้น
เนาะ
เรื่อยๆเลย
เรื่อย
อันนี้แบบแม้ไม่มีเส้นเรื่องรถแข่งแต่เนื้อเรื่องมันเข้ม
เออเนื้อเรื่องมันเข้มข้น
ๆมาก
ข้นมาก
มาก เอางี้ดีกว่าไหมแบบว่า คือด้วยความที่สอง อี พี อะมูดมันแตกต่างกันมาก
แตกต่างกันเลย
เดี๋ยวเราแบบไปทีละทีละ
มาก
อี พีกันดีกว่าดีไหมคะ
อ่าได้อี พี หก
ไปที่ อี พี หก ก่อน ชุ่มชื่นหัวใจ
มันฉ่ำจนเรากลัวเลยนะตอนที่เราดูในอี
จริง
พี หกอะทุกคนว่าแบบโหยตายแล้วทุกอย่างมันแบบดี
เธอ
ฉ่ำโบ๊ะ
มากหวานฉ่ำ
คือทุกอย่างมันแบบสดใส
ลงตัว
ลงตัว
และรวดเร็วมาก คือเปิด อี พี มาขอเป็นแฟนกันเลย
ใช่
คือไม่คิดว่าจะขอเป็นแฟนด้วยซ้ำจริงๆปะ
จริง
จริงคือคือเขาแบบเปิดมากๆอย่างที่เราดูแล้วเราก็รู้สึกมาตลอดว่าแบบโห
แล้วพี่เบฟเป็นคนขอเองด้วย
พี่แบบแบบแม่งโคตรเปิดใจตัวเองแบบสุดฤทธิ์เลยอะ
เปิดคือ คือเหมือนกับว่าเบบอะรักชาลีไปแล้วเนี่ย
เออคือรู้สึกปุ๊บบอกบอกแล้วก็คือทุกทำทุกอย่างอย่างแบบตรงไปตรงมา
เออ แล้วเขาก็ เปิด ทุกอย่างให้ ให้ชาลีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเขาทุก
อืม
อืม
ทุกอย่างจริงๆทุกคน
ไว้ใจแบบมาก
เนาะ
อืม
ไว้ใจมาก แล้วคือสิ่งที่เขาทำทุกอย่างอ่ะ มันก็คือมีเป็นความรักที่
อืม
ความรัก
มอบให้กับชาลีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออคือคือมันเป็นรักที่แบบเขาบริสุทธิ์ใจอ่ะเขาไม่ได้แบบหวังหรือคาดหวังอะไรในตัวชาลีเลย
และเขาและเขาสบายใจที่ทำแบบนี้ด้วยนะ
อืม ใช่คือเหมือนเขารู้สึกว่าชาลีคงเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเป็น safe zone ให้ตัวเขาได้อะเราเลยรู้สึกว่า
เออ
อืม
เขาก็เลยเปิดใจมากๆแบบ
จริง
กล้าพูดกล้าเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังด้วยความเป็นชาลีอ่ะ
แล้วพา พาไปบ้านเดิมของพ่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือแบบเออคือให้รู้ทุกด้านทุกมุมในชีวิตเลยเออแล้วแล้วเราก็
เข้ามาในชีวิตเลย
เราก็คือแบบฟินก็ฟินนะแต่ว่าแบบสงสัยมันก็สงสัยความป้ามาใดๆก็คือแบบ
แต่ ทุกคนเออ
โอ้ตายหวานแบบโอ้ตายเป็น
เพราะเรา
เออ
ลม
ไม่รู้จักน้องเลยใน อี พี
ใช
ใช่
ที่หกอ่ะ
เราก็สงสัยกันมาตลอดเลยเนาะ
คือ คือเพราะว่าตอนเนี้ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราพูดถึงใน อี พี หกอ่ะมันเป็นมันถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบมันคือครึ่งทางของซีรีส์แล้ว
ครึ่งห่างเพราะมี
อืม
แล้ว
สิบสามตอน
แล้วคือครึ่งทางเนี้ยเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชา
ชาลี
ชาลี
ลีเลย
เลยแม้แต่นิดเดียว
เลย
จริงแต่แต่
จริงมัน มันมีแค่แบบหินหินมาเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยเหมือนจะมีอะไรวะชาลีดูแบบไม่ปกติหรือว่า
เออมันมีแค่ยินแต่ว่า เออ
อืม
แบบน่าสงสัยอะไรเงี้ย
เออมันยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเราเราอ่ะก็กลัวว่า พอแบบเราเรากลัวว่ามันจะมีอะไรตามมาคือพอมันหวานแบบเนี้ยหวานมากๆอ่ะ
มันชอบมีคลื่น
มันชอบมีคลื่นพายุ
คลื่นลมปะปะท
ใช่
ถาโถมเข้าม
ะ
ใช
า
่
แล้วคือแบบเนาะแล้วคือพอพอความรักของชาลีกับเบบมันสุกงอมมากๆอ่ะ
มันตรงกันมาก
ทีเนี้ยมันก็เลยส่งผลต่อทุกคนที่อยู่รอบข้างอ่ะ
ๆอืม
หนึ่งเลยก็คือตัวของเว
เว
คือชัดเจนมากฉันชอบซีนที่เขาไปสูบบุหรี่กันสอง
ร้านเรานะ
อืม
คนในร้านเหล้าที่ไปงานฉลองชา
อืมอืม จริง
ชาลีเข้า
ลีเข้ากลุ่มอะไรเงี้ย
จริงเข้าใจเนาะ
เข้ากลุ่ม
เข้าใจมากคือเอาเอาตรงไหมคือ
เข้าใจ
ตัวของตอนตอนนั้นอะตัวของเบบอะก็ชัดเจนว่าแบบ
อืม
เขาปักชาล
เขาปรับ
แค่
ี
ปักปัก
ความรู้สึกเขาให้ไปแล้ว
คือเลือกชาลีแน่นอนยูตัวของเวคือ
เป็นเพื่อนกัน
มึงคือเพื่อนกูอะมึงคือเพื่อนกูมึงอะกูคือมึงคือเพื่อนรักกู
เพื่อน
อืม กูไม่ได้อยากจะเสียมึงไปมึงยังสำคัญอยู่แต่แต่ในฐานะของความเป็นเพื่อนกับคนรักอะ
เออ
มันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
กัน
ใช่แล้วแล้ว
ความรักมีให้เท่ากันทั้งสองคนแต่ความรักแบบเพื่อนกับความรักแบบ
ใช่ มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
คนรัก
ใช่
จริง
พอพอเป็นถ้านึกสภาพว่าพี่เบบเป็นคนกลางอะแม่งทำตัวลำบาก
ใช
ลำบากม
มากๆอะ
่
าก
เพราะคนหนึ่งก็เพื่อนคนหนึ่งก็แฟนแล้วแล้ว
ใช่เหมือนเหมือนที่เขาบอกอะว่า
เออเหมือนที่เขาพูดเลย
ถ้าเกิดว่าเพื่อนกูกับแฟนกูไม่ลงรอยกันอะแล้วจะให้
จะให้กูเออ
มัน
กูทำยัง
ทำไง
ใช่มันยากอะทุกคนคือจริงๆนะสมมติถ้าสมมติละอะอย่างเรามีแฟนแล้วแฟนมันเข้ากับเพื่อนเราไม่ได้อะแม่ง
ไง
ยาก
เครียด
มัน
นะ
มากนะเว้ย
ยากคนคนกลางอาจจะลำบาก
ใช่มันลำบาก
เออเพื่อน
ซึ่ง
ใจอะ
เราอาจจะลำบาก
ซึ่งเหมือนกับตอนตอนนี้คือการการที่เขาพยายามที่จะคุยกับเวหรือว่าพยายามที่จะปรับความเข้าใจเวอะเพราะเขาอะรู้อยู่แล้วว่าตัวชาลีอะพร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะเข้าหา
อืม เออคือเขาอะมองว่าแบบชาลีมันไม่ได้คิดอะไรมันไม่ได้ตั้งแง่อะไรกับเวอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ คือ คือเหมือนตอนเนี้ยเบบอะไว้ใจชาลีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่าเขาก็แคร์เพื่อนเขาหนกไหมก็เลยพยายามที่จะมาปรับจูนความเข้าใจว่าเอ้ย
อืม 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 เอออยากอยากให้แบบโอเคกับน้องมันหน่อย่อะไรแบบนี
ใช แต่มันก็ยากไงเพราะว่า
้ เออ
ความรู้สึกของเวย์มันไม่ใช่แค่เพื่อนไงทุกคนเหมือนที่เราเคยพูดกันมาเสมอเสมอ
จริง
อืม
จริงคือถ้าเราเป็นเวอะอืมจะให้ยอมรับภายในแบบเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนี้อะมันยาก
มึงนึกออกไหมเพราะว่าแล้วพอเรามารู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่เวรู้สึกอะสิ่งที่ทำอะสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่แบบว่ามาเป็นเด็กซ่อมมานู่นมานี่ด้วยกัน
อืม
อยู่ด้วยกันมาเนาะ
ต่างๆเออ คือเขาก็ยากลำบากมาด้วยกันฝ่าฟันต่างๆมาด้วยกัน
อืม
แต่ว่าไอความสัมพันธ์ใกล้ชิดตรงนั้นอะมันเป็นฝั่งเวฝั่งเดียวที่คิดเกินไปไงนึกออกไหม
อืมคิดเกินเลย
อืมความรู้สึกแบบด้าน
คิด
คิดเกินเพื่อน
เดียวอ่ะ
คิดเกินเพื่อนมันก็เลยยากก็คือมันก็ต้องไปที่ตัวเวที่จะต้อง
อืมบท
ต้องแบบว่าไปจัดจัดการกับความรู้สึกตัวเอง
ไปจัดการตัวเอง
ใช่ซึ่งซึ่งมันต้องใช้เวลา
อ่ะ ใช่
คือคืออะไรอะไรแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลาจริงๆ
เพราะมันอยู่ด้วยกันมานานอ่ะนะ
ใช
แล้วมึงคิดดูนะทุกวันนี้ฝึกด้วยกันซ้อมด้วยกันนู่น
่
แข่งด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน
นี่นั่นด้วยเออ มันเลยยากที่จะพยายามตัดใจนึกออกไหม
มันยาก จริงมันต้องเจอกันอยู่ตลอดเวลามันยากมากๆจริงๆทุกคน
มันยาก มันยากมากๆจริงๆเธอ
โอ้ยนั่นแหละ อี พี นั้น อี พี หกก็เลยแบบ
และฉันและแบบอี
หวานสุดงง
พีหกคือว่าและการที่เรียกกันป้ามา
ป้ามาป้ามา คือแบบโอ๊ยแต่แล้ว
ฉันเข้าใจแล้วที่ที่พาเวลบอกว่าเรื่องเนี้ยมีพระเอกกับผัวพระเอก
เออเข้าใจแหละ
เข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วที่พาเวลพูดว่าเรื่องเนี้ย
ของแท้
มีพระเอกกับผัวพระเอก
กับผัวพระเอก
อืม
มึง
เออเข้าใจนะ <laughs> น่ารัก
และฉันเกลียดการที่แบบสลับบทกันอะนึกออกปะในล็อกเกอร์ก็แบบ
เออ
role play สุด
คือแบบแล้วจำบทของกันและกันได้แบบตลกมากอะคือมันคือมันเอ็นดูในความแบบเป็นเขาทั้งสองคนนะ
อืม
จริง
คือแบบ มันน่ารักแล้วเราก็รู้สึกเชื่อในความรักของเขาที่มันเกิดขึ้นจริงๆในแบบ
เออคือ
อี พี นั้นน่ะ
คือใน อี พี หกอะความความรักของเบฟกับชาลีอะเราเชื่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขารักกันมากจริงๆแล้วเขาก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคอย
อืม อืม
support ซึ่งกันและกัน
จริงแบบคอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็
ตลอด จริง
มีอะไรก็คือพร้อมที่จะรับฟัง
ใช่
กันหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบน่ารักมาก
เนาะ และคือแบบและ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 แบบ character ของชาลีอะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอ้ยไม่
ใช่
ชาทั้งทั้งชาลีและทั้งเบฟอะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเอง่มากๆนะ
ใช อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันหวานมากจนจนจนกลัวไปด้วยอะนึกออกไหม
จริง ใช่
ว่ามันต้องมีอะไรแน่
คือเขา คือเขาซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองแต่แต่มันมันก็เลยมันแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถพูดมันออกมาได้อย่างแบบตัวชา
ใช่ใช่
ๆในณเวลานั้น
ลีในตอนนั้นอะไรเงี้ย
เออมันก็เลยมาแบบมาที่
ใช่มันก็เลยแบบผ่านไป
อี พีเจ็ดนะ
อุ้ยเริ่มกินลุงกันดิ
อีพีเจ็ด ใช่แต่ว่ากำลังจะกลับไป
ใช่ก็ใช่ไงแต่ว่ากำลังจะกลับมาที่ลุง
เออ
อืม
แต่ใน อี พี หกนี้
มันยังไม่มีแค่นั้น
มันยังไม่ได้มีแค่นั้นเธอ
ขอขอกรีดให้ลุง
ฉันฉันอยากมีลุงเป็นของตัวเองอยากเปลี่ยนชื่อเป็นเจฟ
แล้วก็คือการอะไรนะขอ
Love Actually อ่ะ
ขอโทษผ่านดีเจ
ลุง
เออ
อย่างเงี้ยมึง
มาก
เสียงพี่เสียงพี่อ้อยมาแล้วแบบว่าลุงแบบไอ้นั่นมากเลยแบบเก้าศูนย์มากเลยอะแล้วแบบว่าขอ
ลุงเขิน ฉันฉันเออ
ฉันขอโทษ
ง้อผ่านดีเจ
เออ
จาก
งอ
อืม
พี่ออ่าง
ดัง
นั่นแหละแล้วมันเอ็นดูมากๆเลยเนอะ
ฟินมากคือเขินแบบไม่ไหวอ่ะรัก
จริง
เออ
ลุงมาก
แล้วแบบไม่ให้เรียกไอ้หนูจะให้เรียกอะไร
ฉัน ให้เรียกอะไรที่รัก
เรียกที่รัก
ที่รักเหรอบ้าน่ะลุงอลัน
ลุงก็คือบุกว่าแต่ว่าตัวเจฟก็คือแบบ
งงไปหมด ก็แอบยิ้มอยู่น้องมันก็มีความรู้สึกเครียดเครียด
เป็นไงบ้างคะลุง
กู ฟินแบบไม่ไหวอ่ะคือเดี๋ยวต้องไปตามหาไอจีเขาละ
หรือว่าทุกคนรู้ก็เมนได้แต่
เออ
ใช่
ว่ากว่าที่ทุกคนจะเมนเราอาจจะไปตา
น่าจะมีแหละ
เออ
ใช
มหากันเจอแห่ละ
เราอาจจะไปตามหาแล้วเดี๋ยวเราน่าจะรู้
เออ
โทษแต่โอ๊ย
น่ารักมันน่ารักไปหมดเลยเออเคมเคมีได้จริง
เคมีได้มา เคมีลุงกับเจฟคือได้มากเลยอะเรารู้สึกว่า
เนอะน่ารักมากทุกคน
เขาเหมาะกันดีมากเลยเนาะแล้วคือแบบว่าความ
จริง
ความเจฟจะเป็นเด็กจุ้มที่แบบว่าพยายามซึนพยายามแบบงงงแบบ
มนุษย์ถ้ำ
มนุษย์ถ้ำแล้วก็
น้องเป็นมนุษย์ถ้ำ
ตัวลุงก็คือพยายามจะขุดมนุษย์ถ้ำให้ออกมาจากถ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ลุงบอกว่าลุงจะพยายาม
ลุงน่ารักอ่ะแบบเป็นมนุษย์ลุงอ่ะ
อืม
เนาะ
เป็นหนุ่มใหญ่เจ้าของอู่แบบ
มนุษย์ลุงกับมนุษย์เด็ก
จริง
เออ
เนาะอีกอันนึง
น่ารัก
อีกน่ารักใช่และอีกอันนึงเรารู้สึกว่าลุงเขาก็เด็ดขาดนะคือ
อืม
ใช่ในการเป็น
อืม
ในการเป็นเอออย่างที่แบบว่าดีนมึงไปสงบสติอารมณ์สักหนึ่งสัปดาห์ก่อนไป
เจ้าของเป็น leader อ่ะชอบนะ
อืมมึงไปคิดสะตะกับ
จัดการ
มันไม่ไล่
ตัวเองก่อน
เออ
ออก
ว่าที่มึงทำเนี่ยมันถูกไหมหรือว่ายังไงที่อยู่ๆก็มาพานคนอื่นไปหมดเนาะ
เออเออแต่อย่างแต่อย่างแต่เราเราชอบนะเราเราชอบมุมมองของการเป็นผู้นำของลุงนะคือ
อืมอืม
เขาก็มอง
มีความเด็ดขาดเหนือของเขาอะ
และและและเขาและเขาเขามองแฟร์นะคือแบบบางคนบางแบบว่าคือการที่อยู่ๆชาลีมาแข่งปุ๊บแล้วก็
ชนะดีนได้เลย
ชนะเลยอะเราเรารู้สึกว่าลุงเขาแฟร์ในแง่ที่ว่าประสบการณ์ของดีนอะมันมากกว่าชาลีแน่นอน
อืม
อืม
แต่ว่าพอเวลาทำจริงๆอะนึกออกไหม
การ
อืม
การ
ตัดสินใจ
การแข่งรถอะนึกออกไหมมันมันไม่ใช่ว่า
เสี้ยววิอะ
มันมันไม่ใช่ว่ากูลงมาแล้วกูก็จะเก่งเลยมันต้องผ่านการกระบวนการ
ใช
ฝึกฝนการตัดสินใจสัญชาตญาณในการแข่งขันน่ะซึ่งดีน่ะเหนือกว่าตัวของ
่
นับประสบการณ์นับชั่วโมงอะชั่วโมงบินอะ
ถ้านับถ้านับประสบการณ์การลงสนามแข่งอะไร
ชั่วโมงบิน
เออ
เงี้ยเจ้าดี
ดีน่ะเยอะ
ดีนเยอะ
นะมันจะต้อง
กว่า
กว่าแต่ว่า
มีมากกว่าอยู่แล้ว
สิ่งที่มันประจักษ์ก็คือว่าตัวของชาลีทำได้ดีกว่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้
ใช่ก็ก็สิ่งที่เหตุผลที่ลุงให้ดีนะเรารู้สึกว่ามันเข้าใจได้นะ
เข้าใจได้นะ
คือสมมุติว่าถ้าเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งในการลงแข่งแล้วทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนเนาะ
อืม
กับการปั้นใครขึ้นมาสักคนอะแล้วแบบคือเห็นคนเนี้ยเออมันมันมันตั้งใจจริงมันมันพยายามจริงแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดของมันสักทีอะ
มันไม่อืม
แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่มาทีหลังก็แต่แบบมันทำได้ทุกอย่างด้วยแบบสัญชาตญาณของมันหรืออะไรก็ตามแต่แล้วมันก็แบบ
ได้ดีเออ ทั้งพรแสวงพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ กล้าตัดสินใจหรือว่าคือคือเรารู้สึกว่าการแข่งรถอะไรเงี้ยมันต้องมีความแบบ กล้าตัดสินใจกล้าคิดกล้าทำอ่ะเออ
ใช่ ในการที่จะ
ต้องเสี่ยง
เพราะว่ามันมันแบบการแข่งรถมันแค่เสี้ยว
เออ
เสี้ยววี
เสี้ยววิจริง
วินาทีเนาะมันมันเร็วมากๆอะไรเงี้ย ก็เออลุงด้วยความเป็น
ความเป็นลงอะ
คนมีประสบการณ์เป็น head เป็น leader ก็คงจะมองเห็นอะไร
ในตัวบางอย่างในตัว
บางอย่างในตัวน้องอะไรเงี้ย
อืม
ชาลี
เออแล้วก็มองถึงความเหมาะสมอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ตัดสินใจไปแบบนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้แบบจะตัดโอกาสดีนะเขาก็ยังพยายามให้
เนาะ คือ
ดีนลองไปคิดดูอะ
เขาก็รักแหละรักทีมของเขา
เออเขาก็รัก
เออ
อะไม่งั้นเขาก็คงบอกว่าไม่ให้พักหนึ่งเนาะ
ใช่
เออ
จริงเหมือนกับเออมึงลองไปคิดดูหรือว่ามึงลองไปแก้ตรงจุดนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลุงเขาก็แฟร์ในความคิดเราเนาะเออตอนแรกเราอาจจะคิดแล้วว่าแบบเออถ้าเราเป็นดินเราก็คงจะโกรธเหมือนกันแต่ว่า
อืม อืม ก็โกรธแหละจริงๆอะ
เออในเหตุผลที่เขาให้มาถ้าเกิดไปทำความเข้าใจก็น่าจะเข้าใจได้ว่าทำไมถึงไม่เป็นกูอะนึกออกปะ
แต่ถ้าเกิดว่า ถ้ามองในมุมดีเนี่ยก็น้อยใจแหละว่า
เออน้อยใ
อืมน้อยใจ
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับมึงมาตั้งนานแต่
จ
อืม
อยู่ๆก็ให้ใครก็ไม่รู้มาปาดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ใช่
อืมอืม
แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ต้องพัฒนาฝีมือกันต่อไปเรื่อยๆนะก็เป็นกำลังใจให้ดินให้แบบว่า
อืม
สามารถ
กับ
ใช่แต่ว่าก็
กับ
เข้ามาได้
แต่ว่าก็กลัวว่าแบบมันจะร้ายหรือมันจะดีเหมือนกันนะหมายถึงว่าแบบ
เออ
พอไม่รู้ถ้าคนมันคิดได้มันจะดี
เออมันจะดี
มันจะดี
แต่ถ้ามันโมโห
ไง
ก็
ไป
อิจฉา
หัก
เลย
ริษยามันก็อาจจะเปลี่ยนฝั่งหรืออะไรยังไงก็น่ากลัวเหมือนกันคนแบบนี้จากคนที่รักกลายไปเป็นคนที่เกลียด
เออ จริง
ใช่
มันจะ
ใช่
มันน่า
น่ากลัวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
มันจะน่ากลัวมากเพราะว่าเขาจะรู้เลยว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรบ้าง
ใช่ แล้วมันไหนจะรู้ความลับเออของทีมอีกก็น่ากลัวจริง
ความลงความลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ลองติดตามดูว่า
จริง
X Hunter ก็คือ
อืม
หนักหน่วง
จริงงานเข้าเยอะมาก
งานเข้าเยอะมาก
จริงอีกอีกคู่หนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือคุณเวกับเออคุณพีท
เออ
ฉันแบบ คือไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วในเรื่องในนิยายหรืออะไรมันมีคู่นี้
เออ
มียังไง
ไหมหรือยังไงแต่ว่ามันก็มีความปูมาให้แบบเออ
กลิ่นกลิ่น
เนาะ
กลิ่นกลิ่นว่าคุณพีทได้จะเข้ามามีผลมีบทบาทอะไร
น่าจะแอบมองมันพักๆแล้วแหละ
อืมกับคุณเวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวคิมกับเคนตะอย่างเงี้ยฉันก็แบบ
จริง เออ
มันแบบมันดูมีอะไรบางอย่างระหว่างกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งฉันนะไม่รู้
ใช่ใช่เออมันมัน มันมีคลูหมดแหละแต่เดี๋ยวคิดว่ามันน่าจะ
มันชอบมีหินอะไรให้เราสงสัยเนาะ
เออเออเออว่าแบบเขามีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่าว่า
อืม ใช่
อืม
นั่นแหละทุกคนมันมันก็น่าติดตามมากๆทุกทุกเส้นเรื่องของแบบเรื่องนี้อะเนาะ อี พี หกก็ประมาณนี้จบ้ไปพอเข้า
ประมาณนี
อีพีเจ็ดปุ๊บ
ต่อไป อีพีเจ็ด
พายุเข้าเลย
ก็แบบก็แบบอ๋อ
กุมหัวเลยอะ
<laughs> พลิกแบบเอื้ออย่างเงี้ย
พีคมากอะ
ความวัวยังไม่ทันหาย
แล้วคือพอรู้อะรู้หมด
อืม
ใช่
เลย
อยากอยากรู้ใช่ไหมได
อยากรู้ใช่ไหมก็รู้หมดเลย
้ รู้หมดเลย
จริง
ก็คือแต่ก็แต่ละแต่เราก็ไม่ไม่ได้เหนือความคาดหมายในในแง่ที่ว่า
อืมอืม
ตัวของชาลีก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับโท
เป็นยังไงเออ
เออคือคิดว่าเขาน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแล้วเราอ่ะแต่คือพวกเราพูดกันไปอยู่แล้วตั้งแต่
นี่นั่นแหละ
อี พี ก่อนว่าคิดว่าน้องน่าจะรู้จักอะไรกันบางอย่างแต่ว่าไม่ได้มีจุดประสงค์ร้าย
ใช่ อืมอืม
อืม
กับพี่เบสเพราะว่าความรู้สึกเรามันบอกว่าน้องมันไม่ได้แบบตั้งใจจะมาร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมขนาดนั้นมาทำเพื่ออืม
เออก็คือจริงๆแล้วเออเขาก็เป็น
ก็จริง
ลูกคนหนึ่งของโทนี่เหมือนกัน
ที่รับมาเลี้ยง
เออแต่ก็แอบสืบรู้เรื่องนู่นนี่นั่นว่า
ใช่
โทนี่ทำอะไรธุรกิจเป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหนแล้วเขาก็ตั้งใจจะเอาพี่เบบไปขาย
ก็คือ ขบวนการค้ามนุษย์ที่ที่
ค้ามนุษย์เลย
อืม
เป็นอัลฟาเพราะว่าน่าจะแบบว่าเอาความเอาความ
จริง เอาความสามารถ
ความสาม
สามารถ
ของเขา
ารถไป
อย่างเงี้ยไป้
ไปใช
ขาย
ขายไปค้า
อืม
ประมูล
ประมูลต่างๆและซึ่งเหมือนกับว่าในตอนนั้นชาลีก็ไม่ได้
อืม
แสดงความ
ไม่ได้แสดงก็คือพลังมันไม่ได้ใกล้ชิดมันแสดงไม่ได้ไง
มันแสดงไม่ได้ป่ะเออเพราะว่ามันไม่ได้ใกล้ชิดมันเลยแบบ
เออคือ
ใช่แล้วก็หนีออกมา
คือเขาอาจจะรู้ว่าเขามีอะไรในด้านไหนแต่ว่าไม่ได้
มันไม่ได้แสดงออก
ใช่แล้วอาจจะไม่ได้ดูดของใครมาในตอนนั้นเขาก็เลยไม่รู้จะ
เพราะว่ามันไม่
ไม่มีเออเพราะมัน
แสดงอะไรออก
เออ
ไม่ได้ไป
มา
เพราะมัน
สัมผัสไปอะไรกับใครใช่ป่ะล่ะ
ใช่
อืม
ส่วนไอ้เจ้าอย่างเจฟอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนที่แบบแตะแล้วแบบรู้อนาคตของคนอื่นอะไรเงี้ยเจฟก็เลยอาจจะต้องเป็นคนเก็บตัวนิดนึงไหมเพราะว่าต้องหนีอ่ะ
ใช่ คือพอ ใช่ใช่แล้วเขาอาจจะแบบว่าโตมาจากที่โดนเลี้ยงมาด้วยกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องอะแบบ
แล้วก็เลยหนีมาด้วยกัน และซึ่งเรารู้สึก
ใช่
อืม
ว่าพลังของเจฟอะมันมีมันมีมีมูลค่าสูงม
มีมูลค่ามูลค่ามันสูงมาก
มาก
ากนึกออกไหม
มากกว่าคนมีพลัง
มากกว่าคนมีพลังอย่างอื่นอีก
ใช
เออจริ
นะ
่
ง
จับปุ๊บอย่างเงี้ย
รู้หมดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอะ
รู้แล้วอ่ะ เออ อะไร
เดี๋ยวไปให้อาหารแมวใช่ไหม
ใช่
เออ
อุ้ยแมวกินข้าวแล้ว
แมวกินเองอยู่ตอนนี้
ใช่ เนาะเพราะว่าอย่างเจฟเนี่ยก็คือแบบ
โห
โอ้โหถ้าเกิดใครใครได้ไปเนี่ย
ใครได้ไปอ่ะธุรกิจอ่ะโอ้โหมูลค่า
จริงเนาะจับปุ๊บรู้ว่าแบบธุรกิจมึงจะรุ่งเรืองไหม
เออ
จริง
หรือว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นในอนาคต
เออแต่แต่มันมีนี่ด้วยนะที่ที่ในใน อี พี หกอ่ะที่
อ๋อ
ที่เจฟไปจับตัวของชาลีแล้วก็เห็นภาพแล้วก็ที่แบบว่าชะงักไปปึ๊กในหน้าผับอ่ะ
แตะภาพพี่แตะพี่เบฟ
เออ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  แต่พี่เบฟ
เออแต่พี่เบบเออกูพูดผิดพูดถูก
เออ คือแตะพี่เบฟแล้วก็เลยเห็นอนาคตแล้วคือน้องก็บอกด้วยว่าสิ่งที่เขาเห็นมันมักจะเกิดขึ้น
เห็นภาพ รถคว่ำ
เออแต่
จริงๆ
มันเกิด
ว่าไม่รู้ว่ามันคือใครเพราะมองไม่
ก็คือเห็นรถควัน ไม่รู้จม
แต่
ได้
กองเลือดอยู่ไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร
รู้ว่าเป็นแค่ รถของทีม X Hunter จึงรู้สึกว่าอยากให้ชาลีถอยออกมาดีกว่ากลัว
เพราะกลัวจะเป็น
เขากลัวจะเป็นพี่ตัวเองอืม
จะเป็นอันตราย จริง ก็ต้องรอลุ้นกันว่าเป็นยังไง และทีเนี้ยทุกคนจังหวะที่พี่เบบของเรารู้ความจริงว่า
คือเอาจริงๆคุณคิมแม่งเสี่ยงชิบหายอะคิมคือเอาตัวเข้าไปแบบมึงทำทุกอย่างไปแอบสืบนู่นนี่อะ
ใช่ใช่ คือแบบเออทีมทำแบบทำแบบเหมือนไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ
ลืมตัวไปนิดหน่อย
ไปเปิดคงเปิดคอม
เออ
เออคือ
แบบโอ้
รู้ทุกอย่างเก็บข้อมูลมาแล้วก็เอาไปบอกเบบว่าแบบมันเกิดอะไรมันเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่น
เออ ใช่
และนัดที่ไหนไม่นัด
ลงแล้ว
ใกล้ตัวให้เห็นไปเลยว่า
ใกล้จนแบบเออ
มึงเห็นปลาข้างหลังอะไรแบบเนี้ยก็เลยได้พบว่าชาลีเนี่ย เป็นลูก
เป็นลูก
เออ
ใช
บุญธรรมของโทนี่คน
บุญธรรมอีกคน่นึง
แล้วจังจังหวะที่เขาทะเลาะกันหน้าห้องน้ำที่เราบอกว่าอย่าทะเลาะกันในห้องน้ำอ่ะ
เออ
โทนี่มาเห็นอีก
คุณโทนี่มาเห็นเขาถึงไปถามเคนตะไงว่าไม่เคย
ไม่เคยเห็นแน่นะ
เออ
แต่เคนตะก็ดูเลิกลักแต่ก็ปฏิเสธแต่จริงๆเคนตะรู้เพราะเขาเคยเห็นแล้ว
เธอ จริง เคนเคนตะเขาน่าจะ
รู้มานานแล้วนี่
เป็นตัวช่วยเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เรื่องต่างๆอ่ะมัน
เห็นแล้ว
อืมอืม
น่าจะคลี่คลายได้หรืออย่างน่าจะเป็น hidden character ที่
น่าจะเป็นอีกหนึ่งปมสำคัญ
ด้วยความ
จริงๆนะถ้าเกิดเขาอยากจะหลุดออกมาจากอีวงจรโทนี่อ่ะเขาต้องจัดการนะเว้ย
เพราะเขาอยู่เพราะเขาอยู่ใกล้ที่สุดนะ
ใช่
เขาโดนทำลายร่างกายนะเว้ยมึงนึกออกปะ
อืม ตลอดเวลา
มึงแล้วเขาแบบโดนตบโดนด่าโขกสับทุก
จริง
อืม
อย่าง
อืม
เนาะ
ตอนนี้ก็คืออาจจะต้องกลายเป็นอาจจะได้ร่วมมือ
ใช่ รวมในอนาคตถ้าเกิดว่ามัน
ช่วยเหลือกันหรือเปล่า
มันมันแค่เออขีดจำกัดมาก
ถึงขีดจำกัดของเขาในตัวของเคนตะอะไรอย่างเงี้ย
เออทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยถ้าเขาอยากจะออกมาคือต้องแหกโทนี่ให้ตายอ่ะ
จริง ใช่ใช่และอย่างพี่คิมอ่ะเธอ
ๆต้อง
อุ้ย
จะตุยปะ
ฉันว่าไม่น่านะ
ใช่มันต้องมีอะไรสักอย่างเออมาช่วยอ่ะคือเขาก็ดีเกินไปฉัน
น่าจะมีใครมาช่วยเขานะคิดว่า
หรือว่าเคนตะแบบ
ยังไม่อยากเขาตาย
เคน
อุสไก
แต่
ตะแบบแบบไม่ใช่แบบว่ามาแบบปกป้อง
นายครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
นะครับแล้วก็แบบห้ามไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
แต่เขาเป็นคนที่ถือมีดจอยคออยู่ปะ
ก็แบบว่า
ไม่ใช่ฉันคิดว่าไม่ใช่ไม่ฉันไม่รู้นะฉันไม่ได้แบบมองหน้าขนาดแต่มันไม่เห็นหน้าไง
เออคือมันไม่เห็นหน้าไงแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบคือมือเคนตะไหมที่ทำตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พอเขาถ่ายมาจากข้างหลัง พี่พี่พี่เออว่าอยู่ตรงไหน แต่ฉันยังภาวนาไม่อยากให้เขาตายเพราะเขาดูมีบุรมี
แต่ฉันคิดว่าเขาไม่ตาย
ใช
มีมี่ ทำอะไรทำประโยชน์ให้เรื่องนี้ได้อีก
ไอ้คิมบอกกูไม่น่ามาจากเกาหลีเลย
ใช่แบบ
กูไม่น่าให้มันซื้อกูมาเลย
ไม่น่าเลย
จริง
จริง
เธอ
แต่เบฟเอ้ยเบฟถึงถามไงว่าพี่ได้ข่าวไอ้คิมบ้างหรือเปล่า
นั่นแหละ อืม
เออ
กลัวมันจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม นี่คิดว่าคิมยังไม่น่าไปตอนนี้น่า
ใช่
ใช
ใช่
จะมีสำคัญเป็นน่าจะเป็นคีย์สำคัญของเรื่องด้วย
่
เนาะเป็น
เคนตะด้วย
เนาะ
น่าจะต้องอยู่ต่อ
เธอแต่หลักใหญ่ใจความของ อี พี เจ็ดเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่ตัวของพี่เบบของเราเนี่ยแหละ
อืม
โอ้ยตอนแรกโมโหมากเลยนะอุ้ยมึงแต่ว่าแบบเจ็บนะคือแบบอะพอรู้เรื่องไปหาพี่เวไปหาพี่เวที่ห้องแล้วแบบเขาร้องไห้
โลกถล่มเลยนะมึง
แต่มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยเนาะแบบเรารู้สึกว่าแบบโหพอเคลียร์พอไปหาเวว้าว
คือแบบว่ามันอย่างอย่างที่ตัวของเบบบอกอะว่า
เวฟว่าว่า
มันยังแบบสับสนในตัวอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนึกออกไหม
มันเร็วมาก
อืม
รู้ความจริงเรื่องเรื่องชาลีไปหาเว
อืมชาลี เคลียร์กับ
จะจะจะไปจะ happy กับเวกลับไปเคลียร์กับชาลี happy กับชาลี
เคลียร์กับเคลียร์กับชาลี ชาลีแล้วก็ไปเลย
เกิดขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแล้วก็ประเดประดังถาโถมมากทุกคนทุกคนแต่เรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของเบฟ
อืม
ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะโกรธมากจะเกลียดมากจะโมโหมาก
เราต้องสูญเสียสิ่งที่มีมากับตัวเอ่งอะ
แต ลึกๆอ่ะเขาก็รักชาลี
รักไปแล้ว
จริง
เขาถึงยอมไงเขาถึงยอมฟังมึงหรอกปะถ้ามึงเป็นถ้ามึงเกลียดมากๆอ่ะมึงจะยอมฟังคนที่มึงหักหลังคนที่หักหลังมึงอธิบายแบบโกหกมาทุกอย่างอ่ะนึกออกปะ
เออ ไม่ไม่ยอมพูดเออ
มึงยังจะกล้าฟังอีกเหรอ
คือ เขาเปิดทุกอย่างให้ชาลีเข้ามา
จริง
แต่วันหนึ่งที่เขารู้ว่าชาลีโกหกเขามาตลอดหลอกลวงเขามาตลอดอ่ะ
เขาก็ยังยังมีใจจะฟัง
ถ้าเป็นเราอ่ะเราอาจ เออเราอาจจะไม่ยอมเราไม่อยาก
เออไม่อยาก
อืมไม่
ฟังแล้ว
ฟัง
อยากฟัง
อ่ะไม่อยาก
แล้ว
แล้ว
รับรู้เรื่องของมึงแล้วอ่ะ
ถามว่าเขาจะไล่ไปไกลๆเลยได้ไหมก็ได้แต่ว่าเออ
ก็ได้
ด้วยความที่อาจจะเป็นอย่างที่เขาบอกเวไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่าแบบถ้าเกิดเจอก็เจอก็จะได้เคลียร์ให้มันรู้เรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นนิสัยของความเป็นพี่เบบเองที่
จะได้เคลียร์เออ อืมแต่อยากเคลียร์
อยากจะให้มัน
ให้มันจบจบ
เออจบไปอะไรแบบเนี้ยก็มันดีนะแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
พาเวลเก่ง
เนาะ
แบบน้องแสดง
เขาเล่นโมโหเก่งมากอะชอบเวลาเขาเล่นตอนโมโหแบบ
ดีมาก ไม่ว่าจะโมโหกับใครเนาะเรารู้สึกว่าเขาไปสุดดีจริงอย่างวินโทนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็สีหน้าอารมณ์มาเต็มอะไรเงี้ยแล้วก็
เออใช่ใช่ อารมณ์ถึงดีอะ สุดดิ เป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย น้องเก่ง
น้องเก่ง
แล้วเวลาเขาร้องไห้อ่ะ
ใช่กำลังจะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ร้องไห้กับเวแล้วอะคือเหมือนเขารู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยคนที่กู
ใจจะขาดมาก โดนหักหลัง
เขาแตกสลายจริงๆอ่ะ
ไว้ใจอะ เออคนที่แบบกูน่าจะเชื่อมึงว่ะเวว่ากูไม่ควรจะรักใครเลยอะไรแบบเนี้ย
ใครเลยในชีวิต
อืม
เออกูไม่ควรจะเชื่อใจมันง่ายขนาดนี้เลยแบบเออกูโดนมันหักหลังแล้วแบบเขาร้องไห้ออกมาคือแบบโอ้ยเก่งมากจริงๆอะมันเหมือนแบบอารมณ์ของคนแบบแตกสลาย
แตกสลายจริงแล้วก็คือแบบว่าเหมือนเขาดาวมากแล้วเขาอยากที่จะไปหาจุดสบายใจก็เลยนึกถึงเวขึ้นมา
อืม เออที่เป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาอะ
แล้ว เนาะแล้วเวคือแปะกูจะเข้านอนแล้วกูแปรงฟันเสร็จเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเพื่อนมา
ปึ๊บปึ๊บ
กินเหล้าเป็นเพื่อนกูหน่อย
ก็แบบ
มึง
เออปลอบใจ
และคือแบบ แล้วเวก็คือแบบไอ้เหี
ใจ
เฮีย
้ย
สลายอีกรอบ
เราก็ด้วยก็ไอ้
ใจสลายอีกรอบเออเราก็รู้สึกใจสลายตามเวไปด้วยนะเพราะว่าแบบเออเขานัดกันเอาไว้
ใจสลายอีกรอบ เธออันอันเนี้ยอันเนี้ยสงสารมาก
หนูสงสารจริง
คือเหมือนแบบ
สงสารแต่ก็เข้าใจนะ
เออคือ
คือ เข้าเข้าใจตัวของชาลีกับ
เออ
กับกับกับเบฟ
เบบ
แต่ก็สงสารเว
คือคือพี่เวเนี่ยเป็น feel แบบว่า ก
รออยู่ตรงูนี้
กูอกหักไปแล้วรอบนึงกูเสียใจแล้วกู hurt กูกลับไปเหมือนจะทำใจได้แป๊บนึงเพื่อนกูดันกลับมาทำให้กูรู้สึกอีกแล้ว
เออ ใช่
เออ
กูเหมือนมีความหวังอีกครั้งว่าไอ้เหี้ยแม่งเลิกกันแล้วอะ
จริง
จริง
มึงเขามาพร้อมช่อ
เออกูอาจจะได้ดามใจหรือเปล่าวะ
เออ
มาพร้อมช่อ
กูแบบโอ๊ย
เออเหมือนแบบว่าวันเนี้ยถ้าเจอกันกูอาจจะบอกไปทั้งหมดเลยว่ากูรู้สึกกับมึงยังไงบ้างอะกูพร้อม
ดอกไม้ เออ เออ
จะมีโอกาสของกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอะไรแบบเนี้ย ใช่แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วแบบไอ้เหี้ยเขาเคลียร์กันอีกแล้วกลายเป็นว่ากูอกหักอีกรอบ
มึงแรงมาก อีกแล้ว
เออ
นึงอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย
และครั้งเนี้ยมันมันยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะ
วันครั้ง
เออเหมือนเขาตั้งใจมาแล้วอะว่าแบบมันน่าจะได้บอกอะไรวันนี้
ออกไหม
ถึงคราวกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แหละ ใช่
ไม่งั้นเขาไม่จัดเต็มขนาดนี้หรอกมึง
เออ จริงก็เนี่ยก็คือเข้าใจใน
เนาะ
feeling way
มาในที่ที่มีความหมายของสองคน
เงินบอกว่า
อืม
จะมา
ของพิเศษดอกช่อดอกไม้มาให้
เศษมองทำไม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพ่อเราก็ไปอยู่กับป๊าป๊า
ไปอยู่กับแม่ป้าป๊าเออเออพ่อใช่
ป้าป้าเขาอะ
พ่อเราไปอยู่กับป๊าป๊า
เดี๋ยวต้องดูว่าคุณพีชจะเดินเกมยังไง
เออ เออ
แล้วก็ใครคืออินิกมาแล้วต้องเป็น
เนี่ยแอบกลัวว่าชาลีมันรู้ตัวหรือเปล่าคือกลัวว่ามัน
เออ
ใช่
จะเป็นแต่ว่ามันรู้หรือเปล่ามึงนึกออกไหม
ก็ใช่ เออนี่คิดเหมือนกูเลยอยู่ๆพี่เบฟเป็นอะไรคือมึงเข้าใจใช่ป่ะว่าแบบมันอาจจะไม่รู้ตัวมันว่าแบบ
เออ ทุกคนไม่ต้องเฉลยนะแต่แบบขอแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยก่อน
จริง แล้วมันจะเป็นใครอะ
มันใช่ไหม
จะ
กูอะรู้สึกว่าเป็นมันนั่นแหละแต่แค่แบบมันมั่นใจมากเลยว่าแบบผมก็เป็นเหมือนพี่นั่นแหละแต่แบบ
อืม
ซึ่งตอนนี้ละคือเราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ชาลีเป็นอ่ะมันบอกหมดหรือยังนึกออกปะ
จริงหรือเปล่าอีกแล้ว
ไม่คือไม่รู้ว่ามันบอกหมดหรือยังอีกหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่ามันรู้ตัวไหม
อะไรว่าว่า ว่ามันรู้ตัวหรือเปล่า
ใช่
ประเด็นคือไม่รู้ว่ามันรู้ตัวหรือเปล่า
ใช่ซึ่งเป็นไปได้ที่มันจะไม่
เออ
ไม่รู้ตัว
รู้ตัว
คือบอกว่าแบบ
หรือว่าที่จริงมันคือมันอาจจะเป็นอินิกมาก็ได้
เออแต่มันอาจจะไม่รู้ไง
และทีเนี้ยแล้วแต่ว่าแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกอะกลัวมากเลยที่แบบว่า
แล้วพี่เบบโทรมันมา
ถ้ามีลูก
ไล่ล่าเลยนะ
ถ้ามีลูกก็คือลูกมีมูลค่ามาก
ร้อยล้าน ใช่ก็เอาเอออะไรนั่นน่ะ
และคือละ
เพราะอินิกมามันเปลี่ยนให้อัลฟามีลูกได้ใช่กูเคยอ่านแต่กูไม่รู้นิยายเรื่องนี้กูไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่ง
ใช่ อ๋อ ห้ามบอกนะ
ใช่แล้วแล้วที่ตอนที่ชาลีบอกว่าผมดูดพลังพี่มาวิธีเดียวที่จะทำให้คืนพลังพี่คือผม
ขอพูดไปเรื่อยๆก่อน คือผมต้องตาย
ตาย
ต้องตาย มึง
ผมตายให้พี่ได้นะ
ผมตายให้พี่ได้นะ
กูเชื่อว่ามันมันคิดแบบนั้น
มัน
เออ
จริงๆอ่ะมึงนึกออกไหมความเป็นเด็กแบบเด็กแบบชาลีอ่ะ
คนแบบชาลีอ่ะ
คือเรารู้เราเราเนาะเพราะว่าเราเรารู้สึกเราเชื่อมากเลยกับการที่บอกว่าผมยอมสละชีวิตเพื่อที่จะพลังขึ้น
มึง เออถ้าพี่อยากจะเอากลับไปผมตายให้พี่ได้นะคือแบบ
ซึ่งเออ กูกูกู
เพราะเด็กมันตื้อมาก
กู
อืม
มึง
เอ็นเอียงมากที่แบบมันไม่รู้ตัวเองอะ
ใช่คือกูกูเชื่อว่ามันไม่รู้
กูไม่เชื่อมันไม่รู้
กูคิดว่าตอนนี้มันไม่กล้าปกปิดอะไรพี่เบบแล้วแหละเพราะว่า
ใช่มันไม่กล้าแล้ว
มึงเห็นใช่ไหมว่าผลนะที่มึงแบบโกหกมันจะเป็นอะไรมึงจะเจออะไรบ้างอ่ะ
ก็ต้องต้องต้องตามดูพฤติกรรมพี่เบฟแหละ
เออ
เพราะกูรู้สึกว่าสุ่มเสี่ยง
เพราะว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าพี่เบบอะเขาก็ flashback ไปทุกความสัมพันธ์ที่มันเคยมีมากับตัวของชาลีนึกไหมว่าสุดท้ายแล้วน่ะหรือว่ามันอาจจะมีครั้งนึงที่มันแบบว่าติด
อืม
แบบอะไรหรือเปล่าในอนาคตหรืออะไร
แต่มันไม่รู้ไ
ไม่รู
อย่างเงี้ย
งคือเขาก็รับรู้แค่ว่าเขาเป็นเหมือนกันน่ะ
้ ใช่คือเขาแค่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอัลฟาทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
มันคงไม่มีอะไรอ่ะ เขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าคือใครใคร
อีนิกมาคนนั้นคือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครที่จะมาเปลี่ยนพี่เบบที่เขาตั้งใจว่าจะจับคู่กันคือไม่รู้เออคือคือนาง
สรุป สรุป สรุปมึงอะไร มันมันต้องต้องมีวิธีทดสอบแหละ
นางว่างั้นไง
เออนางว่างั้น
เออ ซีรีส์คืออยากให้เรารู้แค่นี้
ใช่
เออ
ตอนเนี้ย
เนาะ
เออ
แล้วก็เนี่ยเจฟน่าเป็นห่วงมากเลยอ่ะลุงต้อ่งดูแลดีๆเลยนะ
ใช ต้องดูแลน้องด้วยเพราะว่าน้องเป็นคนมีมูลค่าอีกคนหนึ่งที่เขาเหมือนตามหาอยู่ไอ้เจ้าชาลีก็บอกว่าไม่ไม่รู้ไม่ได้ไม่เจอ
อืม อืม
บอกโทนี่ไปอย่างนั้น
ปากก็ก็แค่ มันมันก็คือตอนนี้มีแค่เบฟชาลีที่รู้เรื่องราวของเจฟไงนึกออกไหมคือลุงยัง
อืม
เออลุงไม่รู
ไม่รู้ไง
ไม่รู้ว่าน้องมีพลัง
้
เออแต่ว่ารู้แค่ว่าแบบว่าเอ้ยรู้แล้วนี่เพราะว่าชาลีมาบอกตอนที่สุดท้ายตอนนี้น่ะ
อะไร พี่เบบ
เออพี่เบฟโอ้ย
แต่รู้แค่ว่ามาขายป่ะหมายถึงแบบรับคนมา
พี่เบบบอก
เออพี่เบฟมาบอก
<laughs> เหมือนพี่เบบไปบอกลุงว่าเหมือนแบบ
ลุงว่า ชาลีกับสำเนียเป็นลูกเออ
สามคนเนี้ยมีพลังเออมีลูกมีอะไรนะเป็นลูกเลี้ยงมาเหมือนกันอะไรแบบนี้
ใช่ เธออยากให้ถึงอีพีแล้วเรารู้สึกว่าดีแล้วที่เราไม่ได้ดูตัวอย่างตอนต่อไป
สนุกมากเลยอะ
ใช่ใช่เออ
เพราะตื่นเต้นมากไม่รู้ว่า
ตื่นเต้นมาก
ไม่งั้น
มันจะเกิดอะไรขึ้นเลย
เออก็ตื่นเต้นเราไม่ต้องมา spoil นะ
เออทุกคน
เอาเป็นว่าตั้งตารอ
เธอสนุกมาก
สนุกมากสนุกมากขึ้นเรื่อยๆเลยเข้มข้นสุด
เธอ คือแบบว่าอี พี สอง อีเนี้ยมันทำอารมณ์แบบ แบบรถไฟเหาะจริงนะ
จริง
ดีเนาะที่เรารวบอ่ะ
เขิน มึงคือแบบว่าปามาเขิน
อืม
เขิน
มาก
เขิน
มาก
ปามาเขินมากแล้วพอ
มาก
อีพี
อีเตยเขินมาก
นี้ก็ก็คือแบบว่า
กูเขินมาก
คืออย่างเงี้ยแหละ แบบไอ้เหี้ยหมูกรอบเหี่ยวแล้วอะแล้วป้าเก็บ
แต่ เออ
จริง
ร้านแล้วอะ
จริงปิดไฟมืดแล้วอะ
มึงเราแล้วเออแล้วพูดถึงตัวของเวสตอนที่น้องอะร้องไห้รถอะโอ้โหแตกสลายมากเลยอะ
คุณไปต้องกลับเหรอ อืม
เออกะสร้อยคอ
ตอนที่ปาสร้อยคอที่แบบจริง
อ่ะ
ๆ แล้วเขาดูห่วงมากๆ แต่แบบตัดสินใจว่าแบบจะต้องทิ้งเนี่ยแหละเลยรู้สึกว่าแบบพี่เวย์น่าสงสารตรงที่แบบ กูตัดใจแล้วกูเหมือนจะพยายามไป
ใช่
ลากกูเข้ามาอีก
แต่มึงมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูอกหักอีกแล้วอะไรเงี้ยคือเข้าใจในความแบบเจ็บปวดของเวย์มากๆก็เลยไม่รู้ว่าในต่อต่อไปอ่ะมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าคุณพีทก็น่าจะมีผลกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ก็รอดู
เขาดูเป็นใครสักคนดูเป็น someone ที่แบบ
อืม
มีผลเนาะน่าจะเข้ามา
มีผลกับ เรื่อง
ทำให้ คำ
เนี่ย
ต่างๆมัน
เขาอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เคยเป็นลูกโทนี่ด้วยซ้ำอะในความคิดฉันนะ แต่ฉันไม่รู้ฉันเดา เออ
นั่นแหละ
คือเขาเขาดูไม่ธรรมดานึกออกไหม เขาดูกล้าต่อกรกับโทนี่
ใช่ แล้วเขาดูทันอ่ะ
เออ คือ คือไม่รู้ดีจากอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งจากที่แบบรู้ว่ามีคนมาตามสืบเขา แต่เขาก็ทำเป็นนิ่งแบบเหมือนไม่รู้อะไรอะไรเงี้ย
เออ
มัน มัน มันดูมีอะไรอะไรเงี้ยเนาะ เออ ชื่นชมการแสดงของน้องทุกคนเลยอะ
อืม
จริงเก่งมาก
นักแสดงทุกคนในเรื่องคือแบบ
สนุก เก่งมาก
เก่งมาก คือไม่รู้ใครเล่นเรื่องแรกเรื่องไหนกี่เรื่องคือ
อืม
เราเห็นน้องเรื่องแรกในเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าโหเด็กๆ
อันเนี้ยเรารู้สึกว่าโอ้ทุกคนเก่ง
อุ้ยแล้ว
ทุกคนเก่ง
มาก
ทีมเชนทำสนุกเนาะ
ใช
จริง แล้วก็แบบเล่นถึงแล้วแบบร้องไห้ก็คือแบบโฮกฮือจริงๆอะไรเงี้ย
่ เนาะ
อดใจรอดูอี
เออแบบ
พี แปดด้วยกันนะคะ
ตื่นเต้นมาก
จริง
นะคะ
ชอบมากชอบมาก ขอพูดอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่มันง้อกันอะที่ไอ้เจ้าชาลีมาง้ออะไรเงี้ยแล้วแบบเว็บมันก็
เออเออ
ใจอ่อนโดยที่แบบตอนที่หันมาเจอกันก็คือแบบเขาเหมือนจะ
ใจอ่อน
น้ำตา
ร้องไห้แล้วเหมือนมัน
ใช
เออ
แบบเออร้องไห้ทำไม
่ แล้วยิ่งตอนกอดกันแล้วคือก็คือร้องไห้แล้วที่บอกแล้วที่ชาลีถาม่ว่าร้องไห้ทำไมอ่ะ
น้องเล่น dynamic ดีมากอะ ใช ใช่คือเก่งอะคือเออเออน้องมันเก่งเรารู้สึกว่าเออมันมันทำให้เราเชื่อในสิ่งที่แบบเกิดขึ้นอะเออมากเลยอะ
เออ เอ้ย ต้องทำกันบ้านแบบหนักหนาแน่เลยอะเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปแบบเออเก่งมาก
ชื่นชมชื่นชมมากๆเลยนะทุก
เออ
ทุกคนเลย
คน
เนาะ
สนุกมากรอติดตามอีพีแปด
ติดตามอีพี ต่อไปนะครับผม
เอ๊
เราจะพยายามไล่ทันลงให้ทันเดี๋ยวปลดแล้วเดี๋ยวอะไรยังไงก็ว่ากันอีก
ใช่
เดี๋ยวรีบจัดการหลังบ้าน
ทีนึงนะทุกคนฝากด้วย
ใช่ครับผมไว้เจอกันใหม่
จ้ะ
อี พี หน้าครับผมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย